ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองแคนนนทาภิบาลประสิทธาราม ท่านคุณครูพิกุลแท่นประยุทธ์ คุณครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คณะกรรมการประเมินกลั่นกรองเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษตามหลักเกณฑ์วยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรียนท่าน คุณครูสุภชัยนนทมา คุณครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ท่านคณะกรรมการกลั่นกรองคนที่สองนะคะ แล้วก็คุณครูไพบูลย์ศรีโสภา ประธานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชนบ้านหนองแคนนนทาภิบาลค่ะ ขอนำเสนอนะคะ ขอบข่ายการนำเสนอเกี่ยวกับการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้มีหรือว่าเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการประเมินสามด้านดังนี้นะคะ ด้านที่หนึ่งจะเป็นด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะ เป็นการสร้างแล้วก็พัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ สื่อนวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ การวัดผลประเมินผล แล้วก็การวิจัยนะคะ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้นะคะ และด้านที่สองนะคะ เป็นการบริหารจัดการชั้นเรียนนะคะ การบริหารจัดการชั้นเรียนก็จะเกี่ยวกับการจัดข้อมูลที่อยู่ใน ชั้นเรียนนะคะ แล้วก็การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ด้านที่สามนะคะ จะเป็นด้านการพัฒนา ก็จะแบ่งออกเป็นสอง สอง สองแฟ้มนะคะ ก็คือพัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนาวิชาชีพค่ะ ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ยี่สิบ กันยายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยนะคะ ที่โรงเรียนบ้านเขาโคกสวายโดดนะคะ ตำบลสะบัว อำเภอปทุมรัตน์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งคุณครูวิทยาฐานะชำนาญการที่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแคนนนทาภิบาลนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสองนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ รับราชการ เจ็ดปี สิบเอ็ด เดือนนะคะ <laughs> เป็นเป็นแปดปีนะคะ สำหรับประวัติการศึกษานะคะ ก็จบการศึกษา ห้าสิบห้า นะคะ ได้รับหน้าที่สอนเป็นคุณครูสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ทีนี้ พอพอต่อมาก็เห็นปัญหาเยอะนะคะ ก็เลยได้ลงมาสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ทุกรายวิชานะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ และได้ย้ายมาที่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแคนนะคะ ได้สอนชั้นป สอง นะคะ วิสามวิชาก็มีวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์จนถึงปัจจุบันนะคะ ชั่วโมงการปฏิบัติงานนะคะ ชั่วโมงสอนตะ ฮัลโหล
เออน่าจะ
ฮัลโหล
ปิดเปิดลูก
ค่ะชั่วโมงสอนตามตารางนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เป็นงานสนับสนุนการเรียนรู้อีก หนึ่งร้อยแปด ชั่วโมง แล้วก็งานสนองนโยบายและจุดเน้นอีก หนึ่งร้อยหกสิบหก ชั่วโมงนะคะ รวมมีชั่วโมงสามในแฟ้มนะคะ สำหรับ พี แอล ซี นะคะ ดิฉันก็ทำ พี แอล ซี นะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งทำเกี่ยวกับเรื่องการ อ่านออกเขียนได้นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นนะคะ และก็ได้อบรมตาม อของกคศรับรองนะคะ สถาบันครุพัฒนานะคะ ในหลักสูตร การลดความเสี่ยงนะคะ ภัยพิบัติ จำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ การถูกลงโทษทางวินัยนะคะ ก็ไม่ไม่เคยถูกลงลงโทษทางวินัย แล้วก็ไม่เคยถูกลงโทษทางจรรยาบรรณวิชาชีพนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์การประเมินวยี่สิบเอ็ด นี้ถ้ามีการลงโทษทางวินัยเขาจะไม่ให้ประเมินเลยค่ะ ต่อไปจะพูดถึงด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็จะแบ่งเป็นการสร้างเกี่ยวกับการสร้างและพัฒนาหลักสูตรนะคะ การสร้างพัฒนาหลักสูตรนะคะ ดิฉันก็ได้รับการอบรมนะคะ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ เมื่อปีการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ได้มีโอกาสไปอบรมกับคุณครูสุภชัยนนทมา แล้วก็คุณครูจิรพันธ์ดีสมนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตร แล้วก็ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษานะคะ มาเป็นหลักสูตร ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ แล้วก็นำมา จัดทำเป็นแผนการเรียนแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ Learning นะคะ ก็คือให้นักเรียนมีส่วนร่วม ไม่ได้ให้นักเรียนฟังบรรยายอย่างเดียวนะคะ ก็จะพยายามหากิจกรรม หาชิ้นงานนะคะ ที่นักเรียนได้ทำนะคะ แนวคิดของคุณครูนี้มาปรับใช้ในรายวิชาภาษาไทย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการสอนเอ่อเกี่ยวกับรายางอักษรสามหมู่นะคะ ก็จะให้นักเรียนไปหยิบ คำพยัญชนะมาติดเป็นหมวดหมู่นะคะ อันนี้เป็นลักษณะเกมนะคะ ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ค่ะ คุณภาพผู้เรียนนะคะ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็ได้นำนักเรียนเข้าแข่งทักษะนะคะ แล้วก็ได้ไปในระดับเขตพื้นที่การศึกษาอยู่จำนวน สอง รายการนะคะ ก็คือหนังสือเล่มเล็กระดับชั้นม.ต้นนะคะ แล้วก็รายการวรรณกรรมพิจารณ์ม.ต้นนะคะ ซึ่งได้เป็นตัวแทนของศูนย์เครือข่ายที่ สิบเจ็ด นะคะ ได้ไปแข่งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มเล็กนะคะ ก็จะพยายาม
พัฒนา
ทำต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนที่อยู่ที่โรงเรียนเดิมนะคะ ก็ได้จับการ แข่งขันหนังสือเล่มเล็กนะคะ ได้ส่งไปทุกๆปีนะคะ ก็จะพยายามทำรายการนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อผลที่เกิดกับผู้เรียนนะคะ
เออ เรียน ปีกายเรียน
อันนี้เป็นการสร้างแล้วก็พัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษาและแหล่งเรียนรู้นะคะ
เฮ็ดไปนอนอยู่ไปจะได้ ชั่วโมง
ก็ดังที่ท่านได้เห็นนะคะ ก็มีแบบฝึกที่สร้างขึ้นเองนะคะ ที่อยู่บนโต๊ะนะคะ เป็นแบบฝึก ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งจะให้นักเรียนทุกทำให้นักเรียนทุกคนในในชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะชั้นเรียนนะคะ ก็จะกล่าวถึงการบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แล้วก็การจัดทำข้อมูลสารสนเทศในห้องเรียนค่ะ อันนี้เป็นด้านการบริหารจัดการชั้นเรียนนะคะ ดิฉันก็ได้จัดนะคะ บรรยากาศนะคะ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะคะ ได้จัดทำป้ายนิเทศ ได้จัดทำสารสนเทศที่ใช้ในห้องเรียนต่างๆนะคะ สำหรับการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนนะคะ ก็ได้ออกเยี่ยมบ้านนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ครบทุกหลังเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ ทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็ได้ ได้จัด ไอทำได้จัดทำไอ
ใบงาน
<laughs> รายงานใบงานนะคะ
อืม
ไปแจกให้กับนักเรียนตามบ้านนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งนักเรียนชั้นป สอง มีทั้งหมด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด คนนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลสารสนเทศนะคะ เป็นบันทึกต่างๆนะคะ ที่ใช้ในห้องเรียนมีบันทึกการออมการบันทึกการมาเรียนนะคะ การพัฒนาตนเองนะคะ ก็ได้ จัดทำแผนพัฒนาตนเองนะคะ ในรายบุคคลนะคะ หรือ ไอ ดี Plan นะคะ อันนี้มีโอกาสได้ไป อบรมกับคุณครูนิกนะคะ
นี่ก็
นิโคลัส
ตอนด็อกเตอร์มันมาโรงเรียน
นะคะที่ กรุงเทพ <laughs> นะคะ แล้วก็ได้เป็นคณะกรรมการนะคะ ในการ เป็นคณะกรรมการในระดับศูนย์เครือข่ายนะคะในการตัดสินกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรักภาษาไทยนะคะ ขอรวบรัดเลยนะคะ
บ่รวบก็ได้
ต่อไปนะคะ สามจุดสอง เป็นการพัฒนาวิชาชีพอันนี้ได้จัดทำ นะคะ การสร้างไอ้ ทำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะคะหรือว่า พี แอล ซี นะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยแล้วก็วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในภาคเรียน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมงตามที่กคศกำหนดไว้นะคะ
ก็ ลืมถอดแว่นตาตัวละมันเถ่า คุณครูจิตรการจันเฮียนนี่เราประเมิน
กรรมการพิเศษ
ชำนาญการพิเศษ
ค่ะ
นะกศสาม
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นแบบใหม่เหมือนกัน
ค่ะ
เราก็เป็น
ห้าปีเหมือนกัน
เป็นคนแรกทั้งสองท่านนี่เป็นคนแรก เป็น
แต่คนละวิทยาฐานะ
แต่ละคนละวิทยาฐานะแล้วก็เป็นคนแรกของแต่ละวิทยาฐานะของโรงเรียน
ค่ะ
เนี่ย มันธรรมดาเนี่ย
น้ำลองน้ำลอง
ครับ คือคือทีนี้มันความเป็นมาตรฐานนี่ มันขึ้นอย่างน้ำมูสิ
ที่หลังนะ
ที่หลัง
พูดหน่อยพูดหน่อยว่าให้หน่อยเห็นน้ำกัน
ครับ เพราะว่าเพราะว่าถ้าดูแล้วนี่ผมว่า อ่าเป็นเป็นมาตรฐานที่สูงมากแล้วก็ คณะกรรมการก็ดีใจไหมดีใจ รู้สึกว่ากรรมการนี่ก็ อ่า พอเห็นแล้วก็ชื่นใจเพราะว่างานที่เกิดขึ้นแล้วก็หลายๆอย่างมันก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะภาษาไทยนี่ ก็ต้องบอกผมพูดกว้างๆก่อน ภาษาไทยนี่เป็นวิชาที่ ของภาษา คือขออนุญาตนะจะพูดไปเรื่อยๆเพราะว่าท่านหิวข้าวเที่ยงนี่ก็ต้องบอกไปเรื่อยๆเออ
แอนพูดเนี่ย
คือธรรมชาติวิชาของภาษาไทยเป็นวิชาที่ว่าด้วยภาษา
พูดไว้อยู่ ฟังดี ปีน้ำ
เพราะฉะนั้นแล้วผู้เรียนเนี่ย คือผู้เรียนเนี่ยมันต้องเกิดทักษะ ทักษะอะไรทักษะที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวภาษาคือคือภาษาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ไม่รู้ตัว แบบสอนคนสอนจะต้องมีคนเป็นคนที่เก่งมาก คือสอนให้คนพูดได้พูดเป็น แล้วก็พูดถูกต้อง นะ ขณะที่วิทยาวิทยาศาสตร์ธรรมชาติของของวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นวิชาที่ทักษะด้วยกระบวนการ เอ๊ะ มันมันจะต่างกันอยู่นะครับธรรมชาติคนจะเรียนรู้ได้เข้าใจของวิทยาศาสตร์คือต้อง มีกระบวนการสนับสนุน ได้ทดลองเห็นไหมอ่าอย่างผมนี่ กว่าจะเรียนรู้เรื่อง อะไรนะผมก็พูดตลอดเรื่อง projectile การเคลื่อนที่แบบ projectile นู่นมาเป็นผอ.อยู่บ้านยางจ้องเป็นเหล่นเปตองน้ำเขา ถึงเข้าใจว่า F เท่ากับ เอ็ม เอ อะไรนะ F F เท่ากับ เอ็ม เอ F เท่ากับ เอ็ม จี Action เท่ากับ Reaction จึงค่อยเข้าใจตอนนั้นเรียนตะกี้คำนวณไปเฉยๆ นะ มาเข้าใจตรงที่ได้ปฏิบัติ มันเกิดขึ้นตอนไหนไม่รู้นะครูภาษาไทยนี่เพราะฉะนั้นแล้วธรรมชาติของแต่ละ ครูนี่จะจะถูกฝึกมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วความเป็นมืออาชีพหรือแม้แต่ การเก็บปัญหาสร้างปัญหาก็ไม่ใช่สร้างปัญหาการแก้ปัญหา ก็จะไม่เหมือนกันนะ บอกตรงนี้ก่อนมาที่นี่ที่ให้ผู้เชี่ยวชาญทางภาษาไทยทั้งสองท่าน นะครับขอขอ
ต้องเอ่อดูจากพฤติกรรมของคุณครู คุณครูกิตติการแล้วเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจก็คือดูแลนักเรียนดีเพราะฉะนั้น ในครั้งต่อๆไปนี่ถ้าเรา ทำพฤติกรรมให้นักเรียนเป็นคนที่ตั้งใจเรียนนี่จะเป็นคนที่มีความสามารถในการเรียนวิชาภาษาไทยเพราะฉะนั้นเราต้องมุ่งมั่นตั้งใจในการทำต่อไปเพื่ออนาคตที่งดงามขอให้ลูกมีความโชคดีมีความสุขตลอดไป เท่านี้ครับ
ขอบคุณ ท่านประธานขอบคุณคุณครูไพบูลย์นะคะ และก็ ขอบคุณคุณครูจิตติการจันเฮียง ที่ได้มายกระดับผู้เรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนของเรา เป็นบุคลากรที่มากความสามารถศักยภาพสูงด้านภาษาไทย ดูแต่วุฒิในการจบมาเราก็ทราบว่า บุคคลท่านนี้จะต้องมาถ่ายทอดด้านภาษาไทย ให้กับลูกศิษย์ให้กับเยาวชนของชาติ ต้องเป็น ต้องได้ดี และเป็นดังที่คิดที่คาดนะคะ คือนักเรียนที่ผ่านคุณครูแอนมา เพราะว่าดิฉันนี่สอนป สาม มาสองปีแล้ว ปีที่แล้วรับจากผู้ที่ท่านเกษียณไป นะคะ มันเป็นอะไรที่เราต้องมาเริ่มใหม่ ต้องปวดหัวอยู่ประมาณสองเดือน นะคะกว่าจะเข้าร่องเข้ารอย กว่าเด็กป สาม จะเข้าใจ กับคุณครู รู้ใจกัน การเรียนการสอนถึงจะได้ มีพัฒนามีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ปีการศึกษานี้ป สอง ขึ้นป สาม โดยผ่านคุณครูนะคะเพราะเรารับมาปุ๊บ เราประเมินแค่ชั่วโมงแรกเราก็ทราบแล้วว่าเด็กมีพื้นฐานที่ดีมาก พูดสระอะไรเขาทราบหมดแจกลูกยังไงเขาทราบหมดเลย นะคะเสียงพยัญชนะเขาทราบหมดเลยเราถามอะไร มันง่ายต่อการจัดการเรียนการสอนมาก ต้องขอบคุณ ที่คุณครูแอนได้เอาใจใส่นักเรียน ได้พร่ำสอนทราบว่า สิบห้านาฬิกานี้ชั้นป สอง ยังไม่ได้ลงมาเล่นข้างล่าง นะคะปีที่แล้ว เราเราดูมา ดูเรามองลงไปท่านผอ.ก็เห็นนะคะท่านมองผู้บริหารนี่มองมองมองต่ำ คือมองลงมาข้างล่าง มองดูผู้ที่อยู่ข้างล่าง ว่าใครทำอะไรยังไงท่านทราบนะคะ อย่างคุณครูแอนนี่ สิบห้านาฬิกาเด็กป สาม ถึงได้ลงมาสะพายกระเป๋าลงมากัน นะคะเนื่องจากว่าคุณครู ขอขอบคุณในความวิริยะอุตสาหะความเพียรพยายามที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ของเรา เขาจะต้องพูดถึงเราจนกว่าชีวิตเขาจะหมดนะคะเขาจะต้องพูดความทรงจำดีๆจะอยู่ในใจของเขาตลอดเวลาครูคนไหนเป็นครูในดวงใจของเขาเขาจะจดจำอยู่ตลอดเวลาขอให้ลูกๆทั้งสองคนเป็นครูในดวงใจของลูกศิษย์ ที่ผ่านมือของลูกๆทั้งสองคนตลอดไป ขอขอบคุณและก็สวัสดีขอโชคดีค่ะ
นะครับ ประเมินในวยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็คือประเมิน
หันไม่ก็ลำโพงหันลำโพงหนีไปทางอื่นนั่นแม่ลูก
เทคนิค นะ ได้ คอมเมนต์อะไรเยอะนะครับ อย่างที่ คุณครูพิกุลคุณครูจิรพันธ์นะครับ ได้คอมเมนต์ไปเรียบร้อยนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจนะครับ ที่คุณครูวรังคณานะครับ ยื่นประเมินนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ได้
เดียวกันเนาะให้กำลังใจกัน
วิทยาฐานะชำนาญ การใช่ไหมครับ
ค่ะ
ภายภายในระยะเวลา ห้า ปี แล้วก็ชำนาญการพิเศษนะครับ ใน ปีปีถัดไปนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ ทำนะคะ
ทางมันถือ
สาราวิทยาศาสตร์
ทางคือทางเหรอ
ปีที่หนึ่ง ปีนี้เราเห็นแค่นี้ ส่วนปีหน้า ปรากฏการพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นจนถึงปีที่ห้า โรงเรียนเราจะต้อง ไม่มีไม่มีอะไรจะพูดว่ามันเป็นการประเมินของโรงเรียนเลย มันเป็นการประเมินทั้งโรงเรียน นะคะ เพราะว่างานทุกงานที่คุณปูมีคำสั่งอ่ะ มันก็ต้องไปอยู่ในที่งานของปู นะคะ ทีนี้เป็นการประเมินทั้งโรงเรียน โดยเฉพาะถ้าคุณครูจิตติการทำร่วมกันอย่างนี้โรงเรียนเราพัฒนาไปก้าวหน้ามากยินดีมากดีใจ นะคะที่หนองแคนมีบุคลากร ที่มากด้วยความสามารถอย่างนี้นะคะอวยพรคุณครูจิตติการนำเสนอ ส่วนคุณครูปูขอบคุณมากค่ะลูกต่อไปค่ะเชิญคุณครูจิตติการค่ะ
ครับ เออมาที่ พอดี
ยูทูบเบอร์มาพอดี
เอ่อ ก็ ผมจะขอสรุปให้ฟังว่า ไปพร้อมกับคณะเรา คือทำไมต้องห้าปี เอ่อ คุณครูปูคุณครูวรังคณางเนี่ยต้องเข้าใจว่านี่เขาคิดแบบการวิจัย
ค่ะ
นี่คือการวิจัย เอ อาร์ ที่เขาเรียกว่า Action Research ที่เป็นการวิจัยเชิงปฏิบัติการ นะครับ รุ่นใหม่เขาจะเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ย มันจะทำกี่วงรอบก็ ไม่ได้ขึ้น มันไม่จำเป็นมันไม่จำเป็นว่าจะต้องทำกี่วงรอบแต่ของเราโชคดีเขากลัวเราไม่ชำนาญการเขาเลยให้ทำห้ารอบ
ค่ะ
นะ
พัฒนา
ห้าปี นะครับถามว่าห้าปีตอนนี้ เอาเป็นเนื้อเนาะมาบอกวิชาการได้ไหม เราไปดู หลักๆก็คือด้านการจัดการเรียนการสอนเนี่ย
ด้าน ที่หนึ่งไป
ในส่วนของหลักสูตรการจัดการเรียนรู้พวกนี้นี่ มันอยู่ในตัว สองจุดสาม แล้วก็ หนึ่งจุดสองจุดสี่ นะครับ รูปแบบปีแรก ปีนี้เนี่ย เราศึกษาหลักสูตร จะทำหน่วยการเรียนรู้จนออกมาเป็น แผนการสอน
แผน
ครับ พอสิ้นปีการศึกษา หกสอง
บันทึกผลมาหรือยัง
เรา บันทึกออกมาเราค้นหา ปัญหาได้หรือยังว่าหลังจากที่เราวัดประเมินผลออกมาเนี่ย ในสาระต่างๆในกลุ่มวิทยาวิทยาศาสตร์ของพวกเรา กลุ่มสาระไหน มีปัญหายังไง เกิดปัญหาอะไรขึ้น อ่า แล้วทีนี้ ปีนี้ปีแรก เราต้องสรุป สรุปออกมาว่า เราประสบความสำเร็จยังไงในว่าการวัดผลเนี่ยเชิงที่มันคะแนนออกมาสาระไหนคะแนนสูงสาระเหมือนเหมือนกับที่เราสอบโอเน็ตที่เขาวิเคราะห์มาให้นะครับ หลังจากนั้น ปีต่อไปเราก็ต้อง มา มาทำศึกษาพวกนี้แล้วก็แก้ไขพวกนี้ นะครับแก้ไขพวกนี้ผมถามว่า เออไม่ถาม ไม่ถามนะคือณณปีนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ปัญหามาแล้ว มันจะเป็นวิจัยแล้วแต่เราไม่ต้องไปสนใจว่ามันเป็นวิจัยไหม เพราะว่าเราทำอยู่แล้วว่ามันเป็นวิจัยอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าพูดถึงวิจัยเดี๋ยวสิว่าอย่างนั้นอย่างสี่ นะคือการทำเนี่ยมันเป็นวิจัยโดยโดยการปฏิบัติอยู่แล้ว อ พอเห็นปัญหาเกิดขึ้น เราก็ลองมากำหนดดูซิสมมติ สมมตินะครับ วิทยาศาสตร์ในกลุ่มสาระ ดาราศาสตร์สมมติ ปรากฏว่าคะแนนในกลุ่มนี้เนี่ยมันต่ำ มันต่ำอาจจะเป็นชั้น ที่เรารับผิดชอบสักชั้นสองชั้นนะครับ กลุ่มนี้มันต่ำแล้วทีนี้คุณครูวราคณางเนี่ยลอง ลองไปหารูปแบบมาสิว่าเราจะพัฒนาในเรื่องของ ดาราศาสตร์ มันจะทำยังไง คือหานวัตกรรมมานะครับคือกลยุทธ์นะ ในการจัดการเรียนรู้ คุณครูอาจจะใช้นวัตกรรม